สวัสดีค่ะในรายการอังกฤษง่ายสบายช่าง วันนี้นะคะเราจะไปดูดอกรีมเมอร์อีกหนึ่งตัวที่เรียกว่า Adjustable reamer นั่นเองค่ะ ตัว Adjustable reamer สามารถปรับได้แบบไหน วันนี้เรามีคำตอบค่ะ หากคุณเห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ ฝาก subscribe like แล้วก็แชร์คอนเทนต์นี้ให้กับผู้ที่สนใจ ช่างที่อยากพัฒนาตนเองในด้านภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะ What is an adjustable reamer? Adjustable reamer คืออะไร Adjustable reamer นะคะก็คือดอกรีมเมอร์ที่ปรับขนาดได้ ซึ่งดอกรีมเมอร์แบบปรับขนาดได้ เป็นเครื่องมือตัดคว้าน ที่ใช้ในงานเครื่องจักรและงานโลหะ An adjustable reamer is a cutting tool used in machining and metalworking processes เพื่อที่จะขยายรูหรือตกแต่งรู ให้เรียบเนียนในชิ้นงาน To enlarge or shape holes in workpieces ดอกรีมเมอร์นี้ถูกออกแบบมาให้คว้านรู ตามขนาดที่พอดีและทำให้รูเรียบเนียน Is designed to achieve precise dimensions and smooth finishes ไม่เหมือนกับดอกรีมเมอร์ที่ปรับไม่ได้ ซึ่งจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดเดียว ซึ่งปรับไม่ได้ Unlike a fixed reamer which has a set diameter โดยดอกรีมเมอร์ปรับขนาดได้นี้ จะสามารถปรับขยายคมตัดได้ เป็นช่วงๆ An adjustable reamer can be adjusted to various sizes within a certain range คำว่า certain range คือช่วงระยะ ที่สามารถปรับได้เช่น จาก เก้าจุดห้า ถึง สิบจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น หมายถึง น้อยกว่า เก้าจุดห้า หรือมากกว่า สิบจุดห้า มิลลิเมตรก็ไม่ได้ โดยคำว่า range คือพิสัย หรือว่าวิถีขอบเขต ที่สามารถกระทำอะไรบางอย่างได้ และยังหมายถึงเทือกเขาใน mountain range ได้อีกด้วย ส่วน specified range คือช่วงระยะที่เจาะจง ว่ามีขนาดเท่าไหร่ มีการบอกตัวเลข และหน่วยที่แม่นยำค่ะ เรามาดูกันต่อที่ components หรือส่วนประกอบหลักของ adjustable reamer กันค่ะ ดอก reamer แบบปรับได้มีส่วนประกอบก็คือ ตัวดอก reamer Adjustable reamers typically consist of a body มีฟันตัดหนึ่งหรือหลายฟัน ซึ่งสามารถเคลื่อนตัวในแนวรัศมีได้ with one or more cutting blades that can be removed radially within the tool body จึงทำให้ดอกรีมเมอร์สามารถตั้งขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง รูที่จะคว้านได้ตามช่วง ของดอกรีมเมอร์ This allows the reamer to be set to different diameters within its specified range และยังมีก้านที่ทำเอาไว้ เพื่อเอาไว้จับหมุนคว้านรู อีกด้วย Also the shank provides grip for rotation คำว่า radially คือตามรัศมีวงกลม อย่างเป็นรัศมี ซึ่ง move radially คือการเคลื่อนที่ตามแนวรัศมี วงกลมนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อที่ Functions หรือหน้าที่หลักของ Adjustable reamer กันค่ะ ดอก reamer ปรับขนาดได้ ใช้ในงานที่ต้องการความละเอียดแม่นยำ และงานเก็บเศษรูให้เนียน Adjustable reamers are commonly used in applications where high precision and fine finishes are required เช่นงานผลิตชิ้นส่วนของเครื่องจักร อุปกรณ์และส่วนประกอบอื่น ๆ such as in the production of machine parts, tools, and other components. ดอกรีมเมอร์ปรับขนาดได้มีความยืดหยุ่น สามารถปรับได้ให้เข้ากับขนาดรูที่หลากหลาย They offer flexibility by allowing adjustments to accommodate variations in hole sizes. เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ Adjustable reamer ดอกรีมเมอร์แบบปรับขนาดได้ รวมไปถึงหน้าที่ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ components ทั้งหมด ครั้งหน้าจะเป็นอุปกรณ์หรือดอกรีมเมอร์ชนิดไหน รอติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ